แมวน้อยยังคงเดินค้นหาทางกลับบ้านต่อไป และลงเดินเข้าไปในดินแดนนกเพนกวินอาศัยอยู่ ทั่วบริเวณเต็มไปด้วยนกเพนกวินน้อยใหญ่มากมาย แมวน้อยยิ้มทักทายเพนกวินอย่างเป็นมิตร ฝูงนกเพนกวินก็พูดคุยกับแมวน้อยเช่นกัน พูดคุยกันได้ไม่นาน ก็ได้ยินเสียงลูกเพนกวินร้องขอความช่วยเหลือ แมวน้อยจึงหันไปมอง เห็นสุนัขจิ้งจอกกำลังจะทำร้ายลูกเพนกวิน ไม่รอช้า แมวน้อยรีบเข้าช่วยทันที แมวน้อยต่อสู้กับสุนัขจนสุนัขจิ้งจอกพ่ายแพ้ และก็หนีเข้าป่าไป ลูกเพนกวินปลอดภัย เหล่าบรรดาเพนกวินต่างก็ขอบคุณแมวน้อยกันยกใหญ่ แล้วก็ได้เวลาที่แมวน้อยจะต้องออกเดินทางค้นหาทางกลับบ้านต่อไป เหล่าบรรดาเพนกวินก็พากันโบกมือลาแมวน้อย เรื่องราวของแมวน้อยจะเป็นยังไงต่อ ติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ